ครับ สวัสดีครับอยู่กับแม็คโครซิ่งดินด่วนนะครับผม อ่าครับมาดูทีมงานเสี่ยออดครับ บ่มีเวียกครับพี่น้อง มางรถเด่นครับ มึงพี่น้อง <coughs> มึงนี่แหละครับ เบิดเวียกครับทีมงานนี่ บ่มีเวียกกับมางเด่นครับนี่ครับ ขายนะครับขายทีมเบิดว่าท่าน บ้าเรือออกมาเบิดแล้วครับ แต่บ่เรือยังไง รถดำดีๆนะครับพี่น้องแต่ว่าเอาออกมาลือถิ่มเบิดครับ อาการมันมีน่า น่าจะดีครับพี่น้อง แต่บ่ดีดีดีเฮ็ดบ่ได้ครับ นี่ครับ ไม่รู้ ว่ามันเป็นอย่างนะครับเขาถอดออกมาแล้วเขาก็มาตัดตัวนี้ออก ตัวแรกมาพี่น้องคือจังไดครับ กลายเป็นรถห่างเลยนะครับ แต่ว่าส่วนมากรถ ก็บ่มีอย่างเลยเนาะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าเอาเฟืองถ่ายเอาอย่างมาใส่มันก็ เอาเฟืองถ่ายออกมันก็บ่มันก็บ่แม่นรถแต่ว่าเอามาใส่แล้วครับ บ่มีหยังครับรถองค์ประกอบเฮ็ดบ่ยากครับ มาแล้วครับวิ่งดินนะครับวันนี้ครับทีมงานเสี่ยออดครับ วันนี้เขาก็รับซ่อมเกี่ยวรถเกี่ยวเขาซ่อมครับตักดินในบ้านเลยพี่น้อง ตรงนี้แย่ครับสิ บ่มีเงินใส่เลยแต่ตักดินในบ้านครับ ฮะ ก็บอกแล้วว่าขายเบิร์ด รถก็ยังขายอยู่นะครับรถคันนี้ เหลืออยู่สองแสนหาครับ เอส เค ร้อย ฮะ อ่ารถรถ เดี๋ยวพามาดูรถเกี่ยวครับ รถทีมงานขาหลอนครับ นี่ครับลือออกไปเลย มีแต่สร้างไงครับอยู่นี่ สร้างดีดครับ ว้าเรือออกเบิด เหมือนครับ สร้างไงเรือเรือออกเบิดครับรถดีๆ โอ้ย ขายเบิดครับ ติกับแม่นะครับหัว หัวก็ขายถ้าเหลือขายครับขายหมดทุกคัน บ่ขายได้ทีพี่น้องนะว่าทีว่าขายไปเลยครับทีเมียครับ สมบัติเมีย รถเกี่ยวมีจะคันครับหนึ่งสองสามสี่สี่คันครับ โอ้เฮ้ยถักแกใหญ่เลยอยู่ในออกน้ำเลย <laughs> ครับเหือแตกเข้ามาเลย <laughs> โอ้ยนี่ยังเปียกกัน
ตาย ยังไม่ต้องเกียดต้มอยู่
ว้าเปียกแห้ง แตกเบิดดินในนี่เนาะ เอาในนี่มันเหลวเลยไปอย่างยัง
เออวางเสร็จแล้ว
ใหญ่ไปอย่างโอ้ยมันบ่แม่นโอ้ยได้หน้าไปเงินแม่ เอาแล้ว กูบ่แคร์เด้อกับบ่าว ที่ลายดีว่ะ มันบ่แม่นนะครับมันเด่นน้ำก็คักแล้ว มันมีแต่น้ำโอ้ยเอาน้ำใส่ยังมึงพี่น้องมึง โอ้ยตาย ตักไอ้โดดเถอะเขาก็ตักแค่สามตักสี่ตักเขาก็พอโอ้ย เขาโป๊กนายวะ แดดครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเขาผมว่าพี่น้อง แดดแห้ง เก่งเก่ง เดี๋ยวครับแป๊บนึง บ่มีเวียกครับเล่นต้มแล้วครับอะไร
ตอนยางคือผม
ดีดบ่มันดีดบ่บอกเลย ไม่อยู่แล้วเลย
เดี๋ยวว่าอยู่แล้วของเรียนมันมัน สองเรียนตัวว่านเกี่ยวแล้วดิ
บ่ พอลอยเที่ยวอยู่บ่